ตอนนี้แซมมี่ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องแล้วนะ เป็นน้องใหม่ ห้องใหม่ แต่ตอนนี้สองโลแล้ว โอ้เท่าแขนผมเล่านี่ สบายใจแล้ว ลูกก็ดี เมียก็กินเก่งนะครับโอเค
กินสายไหมอีกแล้ว
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาเปิดคลิปที่ฟู้ดคอร์ทโรงพยาบาลจุฬานะฮะ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาแซมมี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ชั้น สิบสี่ นะครับ เขาน่าจะให้เยี่ยมบ่ายสองนะครับ วันนี้ร้อนใน พูดได้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะฮะ มันร้อนใน ชมพู่บอกว่าด่าเมียนะ ไม่เคยด่าเลย <laughs> ร้อนใน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน ดูจะสาธิตการกินที่ถูกวิธีให้ดู หยิบสายไหมนะครับ มาใส่แผ่นแป้งนะ แป้งเสร็จแล้วก็ม้วนนะฮะ ม้วนม้วนม้วน การกินที่ถูกต้องนะครับ ปกติต้องกินอย่างนี้ ผิด นี่ต้องกินแนวนี้ ดูนะ กินแนวนี้เท่านั้นนะ <coughs>
เปลืองที่หายเลย
อืม
<coughs> เบือง <laughs> กินได้หลายคำ
อืม อื้อหือ
อร่อยปะ
What the fuck? ตอนนี้เรามานั่งรอตรงจุดนั่งรอรอเยี่ยมลูก เออ ครับ นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ มีคนมารอเยอะอยู่นะครับ แล้วอีกสิบนาทีจะบ่ายสองนะครับ ต้องรอดูว่าเขาจะให้เข้าไปไหม บางทีหมอก็ตรวจอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จ อ่า ก็ต้อง ก็ต้องรอนะครับ รอรปภหน้าห้องบอกว่าเข้าได้แล้วนะ โอเค วันนี้เราก็มาเยี่ยมนะครับ ทุกอาทิตย์เลยนะ เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยผมจะมาทำงานพุทธศิลป์ ก็เลยได้นอนห้องเพื่อนด้วย
วันอาทิตย์
ห้องนาทิพย์นี่
อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ก็มานะ
เมื่อกี้ชมพู่บอกว่าสายไหมอร่อยมาก ซื้อกลับบ้านสองห่อ
อืม
สองถุง
อืม
อืม มันอร่อยนะฮะ จ๊ะเอ๋ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับว่าอาการของแซมมี่เป็นยังไงบ้างนะครับ หมอบอกว่าน้ำหนักขึ้นมาสองโลสองแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวดูอาการก่อนอีกประมาณสองอย่าง หนึ่ง ดูดนมเองได้หรือยังนะ สอง ลดยาเกี่ยวกับยาขับปัสสาวะนะครับ สองอย่างนี้ถ้าโอเคแล้วก็ยังไงหมอบอกว่าให้กลับบ้านได้เลย หมอบอกว่าให้เตรียมของได้เลย เตรียมที่นอน เตรียมห้อง เตรียมเสื้อผ้า เตรียมต่างๆนานานะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะ ก็เหลือซื้อของเล็กๆน้อยๆนะครับ
ทุกอย่างดีมากเลย
ทุกอย่างดีมากเลย วันนี้ได้อุ้มลูกคนละ สองถึงสาม นาทีเอง เพราะว่าห้องใหม่นี้ให้เยี่ยมได้แค่ สิบห้า นาที เพราะว่าคนอื่นเขาก็จะเข้ามาเหมือนกัน วันนี้ก็เลยมาสรุปให้ฟังนะครับ โอเค ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆ ที่เป็นกำลังใจให้แซมมี่จากหกร้อยกรัมติ๊ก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 กระดิดเดียวแค่นี้เอง
พยาบาลบอกว่าเท่ามือเอง
อืมพยาบาลบอกเท่ามือเองอืมแต่ตอนนี้สองโลแล้วโอ้เท่าแขนผมเล่านี่ เมื่อกี้อุ้มโอเคน้ำหนักกำลังดีน้ำหนักกำลังดีนะฮะโอเคขอบคุณทุกคนเลยที่เป็นกำลังใจให้แซมมี่แล้วก็ชมพู่นะครับโอ้ตอนนี้ผมสบายใจแล้วนะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับแซมมี่ที่รัก